สวัสดีครับเพื่อนๆพรานหมงสอพิญโยกลับมาพบเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วครับผม วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาชมภาพบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา <coughs> เป็นอะไรเดี๋ยววันนี้เสียงแหบๆแห้งๆก็มาดูภาพบรรยากาศ ยามเช้าของท้องทุ่งบ้านผมนะครับ ตอนนี้ก็เห็นเขากำลังมาปลูกข้าวดำนากันอยู่ ซึ่งมันก็จะเป็น สิ่งที่กำลังจะเลือนหายไปจากสังคมบ้านผมแล้วเนาะ ก็ถือว่า มาเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกก่อนที่มันจะหายไปเนาะ เก็บไว้เป็นความทรงจำก็แล้วกัน ภาพอาจจะสั่นๆหนึ่งนะครับ เพราะผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มือมันก็สั่นๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆกับคลิปสั้นๆวันนี้ จริงแล้วจุดประสงค์ของผม ที่ลงมาหนองเนี่ยก็มาดูระดับน้ำครับ แต่มันก็ยังเยอะอยู่เนาะหาโม่งทอดแห มันลงไม่ได้อยู่ครับ เพราะเขา ปิดน้ำอีกละน้ำก็เลยขึ้น ก็เอาเป็นว่า เราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ส่วนว่าผมจะพาไปทำกิจกรรมอะไรนั้นก็ต้องมาลุ้นกันอีกที สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ bye bye สวัสดีครับผม